วันนี้นะคะไอจะมาแกล้งทุกคนในบ้านนะคะ ด้วยผ้าขนหนูผืนนี้นะคะ กับ แตงกวานะคะ เดี๋ยวไปรอดูกันนะคะ ว่าอายจะแกล้งพวกพี่ๆเขายังไงนะคะ เดี๋ยวไปรอชมกันเลยค่ะ อันนี้ หนูเตรียมก่อน คนข้างนอกเป็นพี่ฟ้านะ นะคะ เดี๋ยวเราจะวางถุงยางกับแตงกวาไว้ข้างๆนะคะ ให้ดูสมจริงนะคะ แล้วเราก็จะมา ล้างแตงกวานะคะ เดี๋ยวเราเรียกพี่ฟ้า พี่ฟ้า พี่ฟ้า อยู่ข้างนอกไหม เอาทิชชู่ให้หนูหน่อย ใช่ข้างในห้องน้ำหมดอ่ะ แห้ง
ไหนวะ หมดแล้วเปล่า
ได้ไหม
แป๊บนึง มันมีแต่เปียกอะไอ
ได้เปียกก็ได้
ห้องน้ำเหรอ
ใช่
เข้าได้เลยปะเนี่ย
เข้าได้เลย หนูไม่ได้ล็อก
ทำอะไร
แกเอามา
อะไร
ไม่ได้ทำอะไร
เอาดีๆอาย
ใช่ จริงๆหนูล้างแตงกวาอยู่
ทะลึ่ง ตลกแล้ว
เนี่ย
ไม่ใช่แล้วมันมีอะไรอยู่ข้างในน่ะ
ดูสิหนูล้างแตงกวาอยู่ หนูใส่กางเกง
อะไรน่ะ ทะลึ่งทำอะไร
แกล้งแกล้งเป็นคลิปแกล้งมีกางเกง ไม่ได้ทำอะไร
คิดว่าช่วยไอ้บ้า
ไม่ช่วย
ทะลึ่ง
เดี๋ยวก่อน พี่ฟ้า
อะไร
เบสอยู่เปล่า
อยู่ข้างนอก ทำไม
ไปแกล้ง
ทำไมอ่ะ
พี่แกล้งไปตามเบสมาเดี๋ยวหนูจะนั่งอยู่เหมือนเดิม ช่วยหนู เร็วๆ
คิดได้ไงวะ
เร็วๆนะ
เออ
ไหลที่สองจ้า มาแล้ว
แล้วไอ้ที่ฉีดตูดมันไม่ออก
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาแล้วเองไม่รู้อ่ะ
ก็มันฉีดไม่ออกให้ทำไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ็ง
เป๊ะ
เนี่ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เอ็งเนี่ยไปดูอะไรเนี่ย
เอา
พี่ไอ้ทำอะไร
จะดูก่อนจะดูก่อนว่ามันคืออะไร
ทำอะไร
ใส่กางเกงไม่ได้ทำอะไร
เฮ้ยไม่ใช่แล้วโอ้โหพี่ไอ
จริงๆพี่ไอ้ล้างแตงกวาอยู่
อ้าวเหรอ
ใช่ดูดิเนี่ย
โอ้โห
ไม่ล้างแตงกวาแล้วมันมีอันเนี้ย
เอาถุงยางมาทำอะไรอ่ะ แล้วพี่เอาถุงยางมาทำอะไร
ทะลึ่ง
จะแกล้งเฉยๆ
เฮ้ย
หนูคิดอะไรอ่ะ
นึกว่าพี่ไอคิดถึงแฟนพี่ไงแล้วพี่ก็แบบ คือไม่ไหวแล้วอะคือไม่เจอกันนานหรืออะไร
ไม่ แกล้ง
เดี๋ยวจะฟ้องนาย
โอ้ โอ้โห
เดี๋ยวจะฟ้องนายนะ
เดี๋ยวเก็บก่อนมันเล็กไปอ่ะ
อะไรครับเนี่ย ไอแตงกวาไม่เท่าไหร่นะมีมะเขือยาวด้วย มีมะเขือยาวด้วย